เรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพผมนายมนัสเทศทอง ผู้อำนวยการโรงเรียนโคกตะเคียนวิทยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุรินทร์ขออนุญาตนำเสนอวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice การจัดการเรียนการสอนรายวิชาฟุตบอล โดยใช้หลักการ Active Learning ความสำคัญและความเป็นมาของการปฏิบัติที่เป็นเลิศในอดีตที่ผ่านมาโรงเรียนโคกตะเคียนวิทยาใช้กระบวนการจัดการเรียนการสอนแบบเดิมๆที่ให้ครูเป็นศูนย์กลางและใช้การจดและการบรรยายโดยครูเป็นผู้บรรยายนักเรียนเป็นผู้ปฏิบัติตามจนส่งผลให้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนและผลการทดสอบระดับชาติเป็นที่ไม่น่าพอใจมีผลการทดสอบค่อนข้างต่ำเพราะฉะนั้นในปีนี้การบริหารโรงเรียนซึ่งประกอบไปด้วยผู้บริหารรองผู้อำนวยการหัวหน้าฝ่ายแล้วก็หัวหน้ากลุ่มงานรวมทั้งหมด สิบสอง คนจึงมีความเห็นร่วมกันว่าปีนี้จะพัฒนาผลสัมฤทธิ์และยกผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนให้สูงกว่าปีที่ผ่านมาโดยใช้กระบวนการ Active Learning เข้ามาใช้ในทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ซึ่งกระบวนการพัฒนาในรอบปีที่ผ่านมาทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้มีการพัฒนาการเรียนการสอนโดยใช้กระบวนการ Active Learning อย่างเป็นระบบและมีกระบวนการนิเทศติดตามประเมินผลอย่างเป็นขั้นเป็นตอนซึ่งกระบวนการจัดการเรียนการสอนโดยใช้หลักการ Active Learning ที่ประสบผลสำเร็จเป็นที่ประจักษ์และเป็นที่ยอมรับของหน่วยงานอื่นก็คือกระบวนการ Active Learning ในกลุ่มสาระสุขศึกษาและพละศึกษาในรายวิชาการจัดการเรียนการสอนวิชาฟุตบอลซึ่งมีผลงานเป็นที่ประจักษ์และเป็นที่ยอมรับของหน่วยงานอื่นครับ
วัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อศึกษาแนวทางการจัดการเรียนการสอนรายวิชาฟุตบอลโดยใช้หลักการ Active Learning สอง เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนการสอนรายวิชาฟุตบอลโดยใช้หลักการ Active Learning สาม เพื่อขยายผลการจัดการเรียนการสอนรายวิชาฟุตบอลโดยใช้หลักการ Active Learning เป้าหมายเชิงปริมาณ โรงเรียนโคกตะเคียนวิทยาจัดการเรียนการสอนรายวิชาฟุตบอลโดยใช้รูปแบบการสอนแบบ Active Learning จำนวนหนึ่งแผนการเรียนรู้เป้าหมายเชิงคุณภาพผู้เรียนมีความพึงพอใจในการจัดเรียนการสอนรายวิชาฟุตบอลโดยใช้รูปแบบ Active Learning
ขั้นตอนการดำเนินงาน สามจุดหนึ่ง ศึกษาเอกสารแนวคิดหลักการ กระบวนการในการจัดการเรียนการสอนเชิงรุก Active Learning ถือได้ว่าเป็นกระบวนการจัดการเรียนการสอนที่สามารถรักษาผลการเรียนรู้ที่ผู้เรียนได้รับไว้ได้นานและมากกว่ากระบวนการจัดการเรียนการสอนเชิงรับ Passive Learning เพราะกระบวนการการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning สอดคล้องกับการทำงานของสมองที่เกี่ยวกับความจำโดยสามารถเก็บและจดจำสิ่งที่ผู้เรียนได้เรียนรู้อย่างมีส่วนร่วมมีปฏิสัมพันธ์กับสังคมและสิ่งแวดล้อมมีการเรียนรู้ผ่านกระบวนการปฏิบัติจริงสามารถเก็บความจำไว้ในระบบความจำระยะยาว Long Term Memory ทำให้ได้ผลการเรียนรู้ยังคงอยู่ได้ในปริมาณที่มากกว่าและระยะยาวมากกว่า สามจุดสอง การเลือกและการวางแผนสร้างนวัตกรรมด้วยกระบวนการหลักการ Active Learning
สามจุดสาม การสร้างและพัฒนานวัตกรรม โดยสร้างนวัตกรรมการจัดเรียนการสอนรายวิชาฟุตบอล โดยใช้หลักการ Active Learning ที่มีความเหมาะสมกับธรรมชาติของวิชาอย่างยิ่ง สามจุดสี่ การหาประสิทธิภาพของนวัตกรรม ซึ่งมีการหาประสิทธิภาพของนวัตกรรมตามหลักการของการวิจัย สามจุดห้า ปรับปรุงนวัตกรรม สี่ ผลการดำเนินการ ผลสัมฤทธิ์และประโยชน์ที่ได้รับ สี่จุดหนึ่ง ผลที่เกิดขึ้นกับผู้เรียน นักเรียนมีความรู้ตามตัวชี้วัด มีทักษะการอ่าน คิดวิเคราะห์ และทักษะการทำงานเป็นทีม เพิ่มขึ้น ตามศักยภาพของนักเรียน การเรียนรู้บูรณาการที่ส่งเสริมทักษะการคิดวิเคราะห์ของนักเรียน ตามกระบวนการในการจัดเรียนการสอนเชิงรุก ครูปรับเปลี่ยนการจัดเรียนการสอนการเรียนรู้ที่เน้นการจัดการรู้เชิงรุก Active Learning ส่งผลให้นักเรียนได้รับรางวัลต่างๆมากมาย ถึงระดับนานาชาติ และก้าวสู่ระดับสโมสรอาชีพของประเทศไทย สี่จุดสอง ผลที่เกิดขึ้นกับสถานศึกษา สถานศึกษามีความร่วมมือร่วมใจมีความสามัคคีในหมู่คณะ มีความทุ่มเทเสียสละในการทำงาน และมีการทำงานเป็นทีม เพื่อสร้างงานให้บรรลุผลสำเร็จตามเป้าหมายที่วางไว้ สี่จุดสาม ผลที่เกิดขึ้นกับชุมชน ทำให้ชุมชนมีรายได้และมีมาตรฐานการครองชีพที่สูงขึ้น อันจะนำไปสู่การพัฒนาประเทศไทย สี่จุดสี่ ประโยชน์ที่ได้รับจากการนำนวัตกรรมไปใช้ หนึ่ง ได้แนวทางการจัดการเรียนการสอนรายวิชาฟุตบอล โดยใช้หลักการ Active Learning สอง ได้พัฒนาการจัดเรียนการสอนรายวิชาฟุตบอล โดยใช้หลักการ Active Learning สาม ได้ขยายผลการจัดเรียนการสอนรายวิชาฟุตบอล โดยใช้หลักการ Active Learning ห้า ปัจจัยความสำเร็จ ห้าจุดหนึ่ง ปัจจัยภายนอก หนึ่ง ผู้บริหารให้การส่งเสริมสนับสนุนการจัดเรียนการสอนรายวิชาฟุตบอล โดยใช้หลักการ Active Learning ห้าจุดหนึ่งจุดสอง ผู้บริหารให้การนิเทศติดตามและเยี่ยมชั้นเรียนการจัดเรียนการสอนอย่างกัลยาณมิตร เพื่อส่งเสริมการจัดเรียนการสอนรายวิชาฟุตบอล โดยใช้หลักการ Active Learning อย่างต่อเนื่อง ห้าจุดหนึ่งจุดสาม ครูผู้สอนมีการเตรียมความพร้อมในการปรับเปลี่ยนการจัดเรียนการสอนที่เน้นการจัดเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ในรายวิชาฟุตบอล โดยใช้หลักการ Active Learning ห้าจุดหนึ่งจุดสี่ ใช้หลักการจัดเรียนการสอนแบบมีส่วนร่วม โดยอาศัยความร่วมมือของผู้บริหารครูนักเรียนผู้ปกครองชุมชนและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ร่วมกันวางแผนและพัฒนาการจัดเรียนการสอน ห้าจุดหนึ่งจุดห้า โรงเรียนได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานต่างๆทั้งภาครัฐและเอกชน ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนแบบ Active Learning นี้ ห้าจุดสอง ปัจจัยภายใน หนึ่ง นักเรียนมีความรู้ตามตัวชี้วัด มีทักษะการอ่านคิดวิเคราะห์และทักษะการทำงานเพิ่มขึ้น ห้าจุดสองจุดสอง นักเรียนมีวินัยมีความรับผิดชอบ ห้าจุดสองจุดสาม นักเรียนมีความใฝ่รู้และเจตคติที่ดีในการเรียนการสอนรายวิชาฟุตบอล หก บทเรียนที่ได้รับจากการจัดเรียนการเรียนรู้โดยใช้หลักการ Active Learning ในรายวิชาฟุตบอล หนึ่ง จัดการเรียนรู้ที่มีแรงขับที่ทำให้ผู้เรียนอยากรู้ในวิชานั้น สอง ส่งเสริมและพัฒนาทักษะการสร้างการทำงานเป็นทีม สร้างความแข็งแกร่งของเครือข่ายการเรียนรู้ สาม ส่งเสริมการเรียนในรายวิชาฟุตบอลให้มีความสนุกสนาน และมีความตื่นเต้นเสริมพลังทางบวกในการเรียนรู้อย่างมีชีวิตชีวา สี่ สามารถนำเนื้อหาการเรียนประยุกต์ใช้ในการเล่นเกมและเล่นฟุตบอล ห้า ช่วยสร้างความคงทนในการจดจำข้อมูลและสร้างแรงจูงใจในการเรียนรู้ หก ทำให้ผู้สอนมีการตื่นตัวอยู่ตลอดเวลา คิดค้นสิ่งใหม่ๆในการจัดเรียนการสอนให้กับผู้เรียน เจ็ด ทำให้การมีส่วนร่วมของผู้เรียนและผู้สอนปฏิสัมพันธ์กัน เจ็ด การเผยแพร่การได้รับการยอมรับรางวัลที่ได้รับ
ได้เข้าร่วมการแข่งขันฟุตบอลลีกหญิงแห่งประเทศไทย ระบบดิวิชั่น สอง ประจำฤดูกาล สองพันยี่สิบถึงสองพันยี่สิบเอ็ด ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ สอง การแข่งขันฟุตบอล บี จี Cash ได้เข้าร่วมการแข่งขันฟุตบอลนัดกระชับมิตร กับทีมสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว นางสาวรุจิราเตือนใจตน นางสาวปริดาจินยาศรี และนางสาวกิติยามูลลัง ได้รับคัดเลือกเป็นนักกีฬาฟุตบอลทีมชาติไทย นอกจากการแข่งขันแล้ว ได้รับรางวัลเหรียญทองแดง การคัดสรรผลงานหนึ่งโรงเรียนหนึ่งนวัตกรรม และรางวัลอันทรงเกียรติที่พวกเราภาคภูมิใจและเป็นพระมหากรุณาธิคุณคือ นางสาวณัฐวรรณดุลดียิ่ง นักกีฬาฟุตบอลหญิง ได้รับรางวัลชมเชยนักเรียนรางวัลพระราชทาน ท้ายที่สุดจากการนำกระบวนการ Active Learning เข้ามาใช้ในการพัฒนากลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษา จนส่งผลให้กลุ่มสาระสุขศึกษาและพละศึกษามีผลงานเป็นที่ประจักษ์เป็นที่ยอมรับจากชุมชนและหน่วยงานอื่น กระบวนการ Active Learning ยังส่งผลในการพัฒนาของกลุ่มสาระทั้ง แปด กลุ่มสาระให้มีผลสัมฤทธิ์ในปีที่ผ่านมาสูงกว่าค่าเป้าหมายของโรงเรียน และมีผลการทดสอบระดับชาติ โอเน็ต สูงกว่าปีที่ผ่านมา โดยเฉพาะชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม มีผลการทดสอบ โอเน็ต สูงกว่าระดับประเทศถึง สาม กลุ่มสาระการเรียนรู้ และชั้นม หก มีผลการทดสอบระดับชาติ โอเน็ต สูงกว่าปีที่ผ่านมาครับ ขอบคุณครับ